มาอีกพี่น้อง รุดครับผมเนี่ย ฮอด ผมว่าสมมามาพี่น้องรุด โอ้ย ตาที่ได้เลย นี่คนเต็มเลย โว้ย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  มาอีหลีพี่น้อง เพราะว่าเขามาติดเครื่องอ่ะผมว่าผมเอาซิงมาห่างอีกครับ มาห่างเพิ่มไปสองหลังไว้ทั้งหมดเอ้ยหกหลังครับพี่น้องต่อไปพูดครับ โอ้ยถึกหลังนี่พี่น้องเอ้ยเสียดายแห้ง อืม ขนนกท่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวทุกคน โอ้ยวาสนาแต่บ่ได้อยู่กันพี่น้องเนี่ย โอ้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 เสียดายเสียดาย อือหลุดได้ยังไงนี่ ต่อมาเอาไหมครับ โอ้ย อ้ายเพิ่นบอกว่า เพิ่นโทรไปบอกว่ามีมีนกกระทาฮ้องอยู่ป่าข้าวโพดพี่น้อง ออกมาเบิ่งครับ ฟังเสียงมันก่อนพี่น้อง บ่รู้ว่ามันฮ้องอยู่ ทางใด เราจะต่อเลยก็บ่ได้ครับต้องฟังเสียงมันก่อนครับ ป่าข้าวโพดทางเขา ป่าข้าวโพดนะ นี่ครับ หางซิ่งแล้วเลยพี่น้อง ซิ่งเหลืออยู่หกหลังพี่น้อง หางไปสิบสี่หลังครับ ป่ากระโพดครับ เดี๋ยวรอดูน้ำกันพี่น้อง จะเห็นตัววะ มันจะยานยานมันนกตัวที่ผมเคยมาต่ออยู่ฝั่งทั้งพุ่นนะ ยานมันมาหากินอยู่ทั้งพี นกตัวนั้นต่อยากครับ บอกเขาซิ่ง นกมันเหลืองซิ่งครับนกตัวนั้น เดี๋ยวลองเบิ่งว่ามันตัวเดียวกันบ่พี่น้อง หอยไว้นี่พี่น้อง หอยนกต่อไว้นี่ครับแต่ดักซิ่งอยู่พุ่นครับ เดี๋ยวลุ้นไปนำกันพี่น้อง ได้ยินเสียงตอบแล้วพี่น้องปุ่นครับ นั่น นกป่าพี่น้องนกป่า มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ เห็นเสียงตอบแล้ว อันนี้นกต่อเนี่ยนกต่อ นกป่าอยู่บนครับนกป่า นั่น รอลุ้นพี่น้องรอลุ้น นั่น นกป่าครับ นี่นกต่ออยู่นี่ รอลุ้น นั่น นกป่าพี่น้อง รอลุ้นครับผม เขาให้พอ เขาให้ได้เด้อ นั่น นกอ่างพี่น้อง ขันนกอ่างอ่าง โอ้ยมาไกลแล้วพี่น้อง มาไกลแล้วครับ โอ้ย มาไกลแล้วพี่น้องมาไกลแล้วนี่ อยู่ใกล้นี่ ดักสิ่งบ่เบิดครับ เนี่ยใกล้ๆเนี่ย ดักสิ่งบ่เบิดพี่น้องดักสิ่งบ่เบิด มันลอดสิ่งมาได้จังใดมาหอดนกต่อพี่ ไกลๆนี่ สิ่งมันดักติดนั่นเดียวนะพี่ ดักสิ่งบ่บด บ่ยอมเข้าพี่น้อง เขามาไข่นกต่อแล้ว จะได้สิ่งอยู่ทั้ง นกมันออก นะ จุดไต่นกต่อ หางสิ่งบ่เบิดโอ้ยจะได้ เนี่ย เสียดายเสียดายพี่น้อง เขามาหอดนกต่อเลยพี่น้อง โอ้ยเสียดายเลยหางสิ่งบ่เบิด เขามาหอดนกต่อเลย งานเขาแล้วพี่น้องเจ้าของนาเขามาสูบน้ำครับ กำลังติดเครื่องอยู่ ต่อนกเนี่ย นกป่าไปแล้วผมไปกวนมัน เฮ้ยทั้งหมาพัน ทั้งหมาพี่น้อง เก็บสิ่งพี่น้อง ของหน้าเพิ่นมา สูบน้ำ วันนี้แห้วอีกแล้วเสียดายก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย เก็บจริงพี่น้องเก็บจริง มันมาเปิดเครื่อง จากจากกันโอ้ยสิ่งตกกันเลยล่มแห้ง อืม ล่มหมาว่าจัก ว่าเปิดเครื่องสูบน้ำ พาหมามานำ นกหูซิ่งพี่น้อง บ่มาจังซี่นะพุ่นเขาไปทางทางในพุ่น ไปพุ่น พุ่นเขาไปหานกตัวอยู่พุ่นพี่น้อง เขาไปหานกตัวพุ่น อ้อมไปพุ่น นกอย่างใดมาหูซิ่งคัก เก็บเก็บเก็บ ห้าโมงกว่าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมือ หมดหนาค่อยว่ากันไหมครับ โอ้ยนกเลยมาหูซิ่งแหกแผล นกตัวนั้นว่าจักโถอยู่พูนพี่น้อง ที่เคยไปตอน ไปขออยากเก็บเก็บเก็บซิ่งครับผม มาอีกพี่น้อง รุดครับผมเนี่ย ฮอด ผมวานสมมามาพี่น้องรุด โอ้ย ตาที่ได้เลย นี่คนเต็มเลย โว้ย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  มาอีหลีพี่น้อง เพราะว่าเขามาติดเครื่องอ่ะผมว่าผมเอาซิงมาห่างอีกครับ มาห่างเพิ่มไปสองหลังไว้ทั้งหมดเอ้ยหกหลังครับพี่น้องต่อไปพูดครับ โอ้ยถึกหลังนี่พี่น้องเอ้ยเสียดายแห้ง อืม ขนนกท่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวทุกคน โอ้ยวาสนาแต่บ่ได้อยู่กันพี่น้องเนี่ย โอ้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 ที่ใดที่ใด อู้หลุดได้ยังไงนี่ รอบหนาวไหมครับ โอ้ย รอบนี้บ่คือเลยพี่น้อง อ้าตัวนี่สิ่งขาดอ้อพี่น้องมาแน่นอน เดี๋ยวว่าสิ่งขาดตัว โอ้ยเนาะ เดี๋ยวตะกน เนาะขออนุญาตเก็บครับผม โอ้ยรุดได้ยังไงเนี่ย สิ่งบ่ขาดนะ สิ่งใหม่ไหม ขออนุญาตเก็บครับผม